สาขาผู้กำกับละครยอดเยี่ยม ได้แก่ คุณณธภร พัชรชญานนท์ครับ จากเกมปรารถนาครับ ละครจากสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง3ครับ
นะคะ
20 กว่าปีของการทำละครค่ะ ก็ จริงๆตื่นเต้นมากๆนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณคมชัดลึกอวอร์ดที่มอบรางวัลนี้ให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่ จริงๆเล็งเห็นแค่นี้พวกเราชาวเกมปรารถนาก็ดีใจมากๆแล้วนะคะ ขออนุญาต ใช้เวลานิดนึง กับการบอกว่าขอบคุณผู้ใหญ่ทางช่อง3ด้วยที่อนุมัติให้ผลิตละครเรื่องนี้ ซึ่ง ตอนแรกก็ อาจจะไม่แน่ใจว่าจะออกมาเป็นแบบไหนก็ออกมาเป็นแบบนี้ ขอบคุณพลังธรรม ผู้จัดของบริษัทรักละครที่สู้มาด้วยกัน 3 ปี 4 ปีของละครเรื่องนี้กว่าจะออกมาให้ท่านผู้ชมได้ชม ขอบคุณทีมนักแสดง ที่อยู่กันมา ตลอด แม้กระทั่งช่วงโควิดที่ปิดไป ทีมนักแสดงของเกมปรารถนา ไม่เคยทิ้งตัวละครเลย ทุกครั้งที่กลับมาเซต จะเป็นตัวละครอย่างเต็มที่ที่สุด ทีมนักแสดงเรื่องนี้ ถ้าไม่มีพวกคุณขาดใครไปคนใดคนหนึ่งจะละครเรื่องนี้จะประสบความสำเร็จไม่ได้ ขอบคุณคุณแอนทองผสมที่ support พวกเราตลอดเวลา ขอบคุณ King Power ทีมโปโลที่ทำให้ มีกีฬาโปโลในละคร ไทยกับ ผู้หญิงบ้านๆคนหนึ่งที่ได้ลุกขึ้นมาทำละคร ขอบคุณทีมงานเบื้องหลัง ผู้ช่วยไซออมโบ ทีมทุกท่าน ทีมไฟทีมกล้อง switcher 7 ท่าน ขอบคุณที่ร่วมลุยกันมาตลอด ที่สำคัญที่สุดคือ บทโทรทัศน์ น้องแปม พี่ต่อพี่ยุ้ย ขอบคุณที่ทำให้พวกเราได้ทำละครเรื่องนี้ จากตัวหนังสือตัวเล็กๆเราทำให้มันเป็นภาพ ขอบคุณสปิริตของทุกท่าน สาวชาวบ้านหนึ่งได้ขึ้นมารับรางวัล ชนีมนุษย์ละครอยากให้คนดูหันมาดูละครไทย กันบ้างนะคะ พวกเราอาจจะสู้ซีรีส์ในมุมมองของพวกท่านพวกเราดูเป็นละครไทย อาจจะสู้ ซีรีส์เกาหลีหรืออะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้ ในมุมมองของท่านแต่พวกเราพยายามอยู่นะคะ จะพยายามทำให้ดีที่สุด ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้คุณณธภรด้วยจากเกมปรารถนาช่อง3นะคะ